เอาไปกดกดขึ้นบอลขึ้นให้เราลงไปเลย
สบายดี
เออ
ตรงนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยตรงนี้
ดอนแจ้ง
ฮะ
ดอนแจ้ง
อ๋อ อันนี้คือเล่นยาวถึงสงกรานต์เลยบ่ อ๋อ ตั้งแต่ปีใหม่ เปิดทุกวัน ขายทุกวัน
นี่
น้องเนี่ยน่าจะมาจากแขวงอื่นน่ะมาเจ้ามาจากแขวงไหนนี่
มาแขวงนี้หลวงพระบาง
เอออยู่หลวงพระบาง เป็นเป็นกระหมุบ่หรือเป็นมงเอาเป็นกระหมุเหรอเออน่ารักเนาะ นี่ ยังก็อยู่ทะเล มากันสามคน น้องน้องอ่านให้พี่ก็ฟังหน่อย แนะนำอาหารที่ร้านหน่อยเด้ ของเรา
อ๋อตำตำหลวงพระบางค่ะ
อืม
ตำหลวงพระบาง
ใช่ค่ะ
ตำหลวงพระบาง
ของน้องน่าจะขึ้นแล้วค่ะ
ดาวเลยของ
มียำวุ้นเส้นไหมคะ
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้น้องทำท่าจดครับ น้องไม่ได้จด
ยำวุ้นเส้น อ่ามียำอะไรไหมอันนี้มันจะมียำ
มียำบอ
เดี๋ยว
อ่า
มี
นี่
เอ่อยำลูกซีน ยำปลาหมึกและยำยอ
อืม อืม แล้วก็มี ยำทะเลเหรอ
ต้มยำทะเล
มี ต้มยำทะเล
อ๋อต้มยำทะเล
ก็แบบ
เอาเอายำยำยำอะไร ยำหมูยอ